เอาเนี่ยไม่อยู่มันไม่เหมือนคลัตช์เพราะคลัตช์อะเราดึงคลัตช์ไปใช่ไหมล่ะเราใส่เกียร์ว่างเราดึงคลัตช์เราไม่หยุด ได้อย่างเงี้ยมันจะพาให้เกียร์แตก เพราะน้ำมันเกียร์มันล่อมันอยู่บนพอดึงออกปะปั่นนานๆมันก็วักน้ำมันทิ้งออกหมดเลย
อ๋อ ถ้าเราทิ้งปลาเนี่ย ดึงเบรกไว้แล้วก็ เกียร์ได้เลย
ใช่เพราะว่ารถเราฟรีทั้งวันมันก็ไม่ไหม้สายพานเพราะระบบที่ผมใช้อยู่คือไม่ตั้งสายพานยนไม่งั้นมันจะเข้าเกียร์ไม่ได้ ถ้าเราตั้งสายพานตรงเนี้ยบางคนบอกว่า เข้าเกียร์นิ่มกว่าอะไรนิ่มกว่าคลัตช์บางทีคลัตช์จังหวะจากเราไม่จากมันเข้ากระตุกก็ยังดีบางทีเข้าแล้ว ไปเลยก็มี แล้วเบรกมันก็ใช้งานได้ปกติเลยไอ้พวกนี้มันเบรกง่ายกว่าแต่เนี่ยมันหยุดเลย เบรกง่าย ขายาวเลย เหยียบ มันเข้าขาเกียร์ไว้ยังตอนไม่ไหม้ผมไม่ยอมใส่ตรงนี้คือพวกนี้มันลุก แต่พอเราลงน้ำไปตั้งเที่ยวแล้วมันก็เล่นขาได้รอบเหมือนรถโค้งธรรมดาทั่วไปเลยเพราะแต่พานมันต้องเข้าที่แน่นอน ถ้าแต่พานไม่เข้าที่แล้วมันดับแล้วใช้งานได้ แต่อย่างที่บอกคือทำไม
ไม่ได้ถ้าไม่ติดเครื่องเราปล่อยเกียร์ว่างได้ไหม
ได้ถ้าไม่ติดเครื่องเครื่องดับเอาตัวเดียวเครื่องดับนี้ละ
ถ้าไม่ติดเครื่องกันแล้วแต่อยู่แล้ว
เนี่ยอะถ้าเครื่องดับพี่ใส่เกียร์ว่างไงก็ไม่ไปเพราะไอ้พวกนี้มันเบรกเขากลางอยู่แล้ว เนี่ยให้พี่ดันไปข้างหน้ามันก็ไม่ไปเนี่ย เนี่ย เพราะพวกนี้มันเบรกเขากลางแต่พอเราปลดเนี่ย เนี่ยไปเลยยังไงก็ไปแน่นอน ก็คือข้อดีของมันที่ผมไม่ยอมทำเบรกวินเพราะว่าอะไรเนี่ยเบรกวินมันก็ทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้เบรกวินพวกนี้หนึ่งเลยมันมีภาระแล้ว สองเลยบางคนก็ทำเบรกวินแล้วทอดชุดนี้ออกเลยทอดชุดเบรกออก
อืม
แล้วผมถามนิดนึงถ้าพี่ใส่เกียร์ว่างอะพี่เบรกได้ไหมล่ะ
ใช่
ของเดิมโรงงานเขาทำมาดีอยู่แล้วนะเพราะว่าเขาทำเบรกของกลางเขา safe เรื่องเกียร์หลุด ถ้าเราเฮฮะเกียร์หลุดรถเบรกได้แต่ถ้านั่นเกียร์หลุดรถเบรกไม่ได้แล้วครับ
ก็ไปตามกันเหมือนไอ้โครง
ใช่มันก็เหมือนโค้งธรรมดาเลยไหลก็ไหลเลยไหลยาวเลยทีเนี้ย เบรกไม่ได้เกียร์หลุดก็นู่น <laughs> หาเล้งอย่างเดียว
หาที่เบรก <laughs> หาที่เบรกอย่างเดียว
ใช่อยู่ประมาณนั้นครับถึงได้ไม่ยอมทำแล้วก็มันลดภาระพวกลูกปืนตรงนี้ได้ด้วยเพราะว่าน้ำหนักพวกนี้มันจะ save ได้เยอะเลยพี่ลองยกซุ้มคลัตช์กับพวกนี้ได้เลยไอ้นี่แค่โลกว่านะ
อืม
น้ำหนักมันก็น้อยลงมาด้วยมันก็ไม่ค่อยโหนเท่าไหร่ และอย่างที่ผมบอกกันนี่พอเราใส่วินหลังใหญ่มันได้เปรียบเยอะ หน้าสัมผัสสายพานกอดมันดีกว่าเดี๋ยวลองเอาไปใช้งานดูแล้วจะรู้ว่าอ๋อ ขับดีกว่าเดิมว่ะ ไม่ใช่ว่าใส่วินหน้าใหญ่วินหลังใหญ่แล้วรถมันจะวิ่งไวกว่าเดิมอัตราทดมันก็ยังเท่าเดิม อย่างที่ผมทำกันมานะอัตราทดมันก็ยังอยู่เท่าเดิมเนี่ยเหมือนพี่ใส่วินหน้าหน้าสี่หลังเจ็ดอะไรเงี้ย
อืม
อัตราทดมันอยู่เท่าเดิมแต่หน้าก็สายพานดีกว่าเดิมคือพี่สามารถใส่วินใหญ่ได้แต่นั่นพี่ต้องใส่วินเล็กกลายเป็นว่าต้องเร่งเครื่องเยอะถูกปะ กลายเป็นว่ารอบฟรีก็เยอะอีก พอไปเจอน้ำนั่นปุ๊บปุ๊บจอดเลยไม่ไปอีกแล้ว
อืม อ๋อ
แต่อย่างเงี้ยเจอน้ำเจออะไรมันจะวิ่งดีกว่า บางคนถ้าหนาโล่มๆก็ถึงได้บอกว่าบางคนนะหนาโล่มนะเขาใส่10เลย เขาใส่วินหน้าหน้าหกวินหน้าหน้าห้าครึ่งเขาใส่วินโตได้แล้วนะพอใส่วินโตได้หน้ากดมันก็ดีขึ้น แต่พานก็อย่างเงี้ยนิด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 มันก็ไปได้ ไม่จำเป็นว่าต้องโอ้โหต้องตั้งให้ตึงชี้ตึงชี้ อย่างวันนี้สายพานเต้นๆมันก็วิ่งได้ปกติ
ไม่ต้องตั้งตึงใช่ไหม
รถมันเขาเรียกรถมันก่อย ใช่รถมันก่อยดีกว่า มันไหลได้ดีกว่าเยอะ ผมถึงได้เน้นกันเลยไงไม่ค่อยได้นั้นเลย การเปลี่ยนเกียร์ถ้ามันจะเปลี่ยนไม่ได้จริงๆก็ต่อเมื่อรถที่เดินเบาไม่ได้ต้องเร่งเขาอย่างเงี้ยยังไงก็เปลี่ยนเกียร์ไม่ได้ เพราะว่ามันเข้าเกียร์ไม่ได้ไง
ครับ
วินมันหมุนไวเกิน แล้วก็สองเลยถ้าสายพานมันตึงจัดผมถึงได้บอกว่าการตั้งสายพานนะก็คือรถเราเป็นลูกเตะแล้วเราไม่ใช่รถคลัตช์นะเนี่ยมันต้องตั้งให้จับให้มันท้องมันเตะกัน ถ้าท้องมันเตะกันยังไงมันก็ขึ้นสายพานง่าย
อืม
แต่บางคนนะเขาใช้อยู่ประมาณเนี้ยท้องไงก็กดไม่เตะกันโอ้ช่างทำไมใส่ไปเข้าเกียร์ไม่ได้ยังไงก็เข้าไม่ได้เพราะรถมันพร้อมจะวิ่ง
ใช่ มันไม่ฟรีใช่ไหม
ใช่มันไม่ฟรีเพราะเราเป็นลูกเตะแล้วเราไม่ใช่รถคลัตช์ไง รถลูกเตะมันนะเนี่ยสายพานต้องให้ตัวได้อย่างเมื่อกี้ทำไมงั้นนะถ้าสายพานมันให้ตัวไม่ได้นะฟรีตึกตึกตึกมันก็ไปเดียว มันไม่จอดให้หรอกบางทีให้เบรกแล้วอยู่ดีขนาดไหนมันก็ไป ยังไงมันก็ไม่จอดหรอกมันก็เดินไปเรื่อยเนี่ยมันก็ดึงตึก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 ไปได้เรื่อยเนี่ย
เอายังไม่บอกมันเลยไอ้นี่มันเป็นคนขับ อีตอนเข้ากูมุมคุณาเนี่ย
โอ้ตอนเข้ามุมอะพยายามเนาะอย่าไปล็อกขาเนี่ยอย่างล็อกขาเนี่ยมันก็เหมือนรถคลัตช์เลยเราเข้ามุมครับ
อันนี้คือล็อกเดินเนี่ยล็อกเดินแล้วตาเนี่ยตอนนี้รถเดินอยู่
อันนี้ล็อกเดินนะแต่อันนี้ก็เป็นว่างใช่ปะ
อืม
แต่รถมันยังไหลได้อยู่ตอนเนี้ย
ถ้าเปรียบเทียบนะนี่เป็นว่างอันนี้ก็คือดึงเบรกแต่ทีนี้ถ้าเราลูบเชือกเข้ามุมขนานะหนูตบออกจากตรงนี้มาก่อนตรงนี้มันล็อกอยู่นะหนูตบออกมาปุ๊บแอมอยู่ขาอย่างเงี้ย ตอนกำเบรกเลี้ยวมันจะกำนิ่ม
เขาไม่ให้อยู่ตรงนี้แล้วกำมันจะแข็ง
ใช่ถ้าอยู่ตรงนั้นกำแข็งมันก็สไตล์คลัตช์เนี่ยตอนที่ละ
อันนี้ก็ให้เลี้ยวขวานะปกติเราเลี้ยวซ้าย
ตอนที่ ต้องหัดใหม่ ถ้าขับขวาได้มันจะถนัดกว่า เพราะว่ามาแต่ก่อนผมก็ขับสายกันนี่เนี่ย หลันกันไงอุ้ยไม่ได้คนแก่สอนมาต้องวนซ้ายวนซ้ายทีนี้หนามันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะหนาเมื่อก่อนไม่ล่มนะเดี๋ยวนี้มันตก100 โลอะ
อืม
พอตก100 โลพี่ว่าถ้าวนซ้ายพี่จะไปตกเด้งอ่ะ
ใช่
บึ๊บผลักรถทิ้งไปเลยคว่ำ <laughs> เดี๋ยวนี้ผมก็เลยย้ายไงมาวนขวาพอวนขวาพอเฮฮะล้อลอยผมตบเลย
อืม
ตบปุ๊บล้อก็ล่วง แล้วเราก็ไม่คว่ำแล้วมันก็ถนอมรถเราได้อีก แทนที่ถ้าคว่ำมันก็พังเยอะแล้วเดี๋ยวก็ช้ำนู่นนี่นั่นทีนี้รถก็ไม่คว่ำไม่อะไรแล้วมันก็ถนอม ผมก็เลยย้ายกันเลยมาวนขวาตลอดเลยเพราะมือเราจะอยู่กับโลกถนน เฮ้ฮะผมก็ตบเลยปุ๊บ เดี๋ยวลองขับสักพัก มันจะถนัดเดี๋ยวเข้าใจไปเองตอนใหม่ๆก็ยังว่าบางทีมันก็เงื้องะเงื้องะ
ใช่